เวทมโหรากา JJK ตอนที่ 17
นะเยอะโหลากา นี่ไง
เฮ้ย ไอ้น้อง
นี่ไง
ไอ้เฮียมึงจะไหวกับมโหรากา
เฮ้ยมึงจะไหวเหรอ เฮ้ยบูกะ
มึงจะไหวกับมโหรากาเหรอ ไอ้เฮียโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยแรงจังอะเฮ้ย
โอ้ my god โอ้โห นี่ มโหรากาคอมโบแอร์
อ้าวตายเลยไอ้บอกไอ้คอมโบ
มโหรากาแอร์คอมโบเลย ฝันขาว ไอ้คอเก
หมุน
กูมาแล้วไอ้เหี้ยไซวิโนเดจิโกซูบริเดจิเต
เฮ้ยมิกา
ซูนมโนเดจิโดลาไนโย เฮ้ย นั่นมันผู้ใช้สายเวทที่แข็งแกร่งที่สุด
เป็นพลังความรักเหรอ
มึงเจอพลังความรักพลังให้ความรัก แล้วยิงไปไหนอะ เอ้ยหันกลับมาก่อน
อ้าวดู
ไอ้ควายเหี้ยโกคูคนโง่เลยเหี้ยเฮ้ย
เออ
พัน เฮ้ยอะไรอะ
ไม่รู้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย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 มันอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
นี่ไงเจอกู
เฮ้ยกูอ่ะเฮ้ยหน้าไอวิน
เฮ้ย
กูหน้าไอวิน
เอามึงตาย
เฮ้ยเฮ้ยมีกูราคาด้วย
เฮ้ยมึงตาย
เฮ้ย เฮ้ยโกเมนอามาไน
เอ้ยกูไม่เอาอะไรกันเลยเฮ้ย
เฮ้ย
พระเยซู
ฮะ เฮ้ยพระเยซู
พระเยซู
พระเยซูจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยพระเยซูมีขานินจาด้วย
พระเยซูไง
เฮ้ยเมาขา
วิ่งเลย
เฮ้ยไวมากพระเยซูไวมาก
ตามพระเยซูไม่ทันหรอก <laughs> นี่
พระเยซู
เจอพระเยซู